การที่คนเราประสบความสำเร็จในชีวิตได้เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าสมองดีหรือว่าฉลาดหรอกผมว่าเรื่องนิสัยเป็นเรื่องสำคัญอย่าไปโทษว่าสมองไม่ดีไม่ฉลาดเกิดมาไม่มีฐานะดีไม่เกี่ยวเลยหัวใจของความสำเร็จในชีวิตเนี่ยมาจากนิสัยผมว่าอันนี้คือตัวสำคัญที่จะเปลี่ยนชีวิตเราได้ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นความเคยชินและผมว่ามันก็อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเป็นคนที่ยอมแพ้ไม่มีความตั้งใจไม่มีความมุ่งมั่นเพราะการเอาชนะนิสัยหรือว่าการปรับวิถีชีวิตเนี่ยมันต้องเป็นคนที่มีความตั้งมั่นไม่มีใครที่แก่เกินที่จะพัฒนาตัวเองได้ถ้าชีวิตเราไม่ได้หยุดแค่นี้มันก็ต้องก้าวพัฒนาต่อไปนั้นคนที่หยุดก็คือคนที่ถอยหลัง มันแก้ได้ผมเชื่อมากเลยนะให้น้องทุกคนเชื่อเลยว่านิสัยเสียเนี่ยมันแก้ได้ถ้าเราตั้งใจ2560จะเป็นปีที่เปลี่ยนชีวิตเราแล้วก็เดี๋ยวทำให้เราชีวิตเราดีขึ้นนะครับ
วันที่ตัวฉันจะตื่น วันที่จะยืนอีกครั้ง พอแล้วคำว่าพ่ายแพ้พอแล้วใจที่ยอมให้ใคร ทุกอย่าง วันที่ตัวฉันจะตื่น วันที่จะยืน